เฮ้ยท้องเหล็ก โอ้ ยางนี่ไม่ไหวจริง โอ้ มีกระจกมองหลังด้วย โอ้โห สวัสดีครับ ผมเอกครับจาก 164 Art Ake วันนี้มีคอนเทนต์ใหม่จะมานำเสนอครับ คือผมสั่งรถไป 1 คัน แล้วพอดีเพิ่งส่งมาถึงดูคร่าวๆแล้ว เฮ้ยมันน่าสนใจมากเลย มันสวย กับราคาที่ได้มาไม่ได้แพงมากครับ คือเจ้า Bugatti Divo ตัวสีดำฟ้า โหสวยมาก เห็นสีแล้วชอบมาก ก็คือกะเอามาโมนั่นแหละครับ รายละเอียดข้างในเดี๋ยวผมแกะจนหมดเลย เดี๋ยวตามไปดูในคลิป เดี๋ยวตอนนี้ไปดู ประวัติของเจ้า Bugatti Divo สักนิดนึงครับ ดูประวัติกันเล็กน้อยเจ้า Bugatti Divo นะครับ เป็นรถซึ่งเป็นระดับไฮเปอร์คาร์แรงกว่าซุปเปอร์คาร์ ชื่อรุ่น Divo มาจากชื่อของนักแข่งอัลเบิร์ต Divo นะฮะ มีการใช้คาร์บอนไฟเบอร์ให้มันเพิ่มมากขึ้นชิ้นส่วนในหลายชิ้นส่วนทำให้น้ำหนักเนี่ยลดลง 35 กิโลเลย เครื่องยนต์เบนซิน 16 สูบเรียงสลับเป็นรูปตัว W ความจุ 8 ลิตร ด้วยเทอร์โบ 4 ลูกนะครับ ทำแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 1,500 แรงม้า จำกัดความเร็ว 380 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับกันให้พร้อมให้สะใจไปเลย Divo ใช้ชิ้นส่วนภายในแบบเดียวกับชีลอนเลย เพียงแต่แบบตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ มี 40 คันในโลกเท่านั้น ถ้าคุณมีเงิน 190 ล้านก็จัดไปครับ มาเรามา1:64ของเราดีกว่า โอเคครับเรามาดูเจ้า Bugatti Divo มาดูแพ็กเกจข้างนอกกันก่อน มันเป็นของยี่ห้อ Time Micro เพื่อนๆรู้จักก็ แนะนำด้วยนะครับ เพราะผมก็คันแรกเลย ซื้อมานี่คือ เอามาโมเลยครับ แต่เห็นตัวจริงสวยดีเอามาแบ่งกันดู ดูแพ็กเกจครับ ด้านหลังมีแพ็กกาว ด้านหน้ามีเพจอลูมิเนียมยิงสวยงาม ใส่ปิ๊งเดี๋ยวแกะดู ปึ๊บด้านหลังครับ ด้านใต้ ใต้แบบนี้ Made in China นะฮะ ดูด้านหลัง ครับ ข้างหลังมีกระดาษมีการ์ดมาแกะข้างในเลย การ์ดอยู่ในกล่องดูกล่อง <laughs> เรียบร้อยครับกล่องแตก ไม่รู้ว่าจากไหน เนี่ย แกะมาก็เป็นอย่างนี้เลยแกะพร้อมกันเลยฮะ แกะปึ๊บ เปิดมา มีการ์ด ไม่รู้ว่า สวยดีสวยดี กล่องปกติครับทั่วไป แตกเรียบร้อย เพจ ใส่ปิ๊ง น็อต2ตัว โอเค เดี๋ยวแกะรถออกมาจากฐานก่อนนะครับ รถออกมา ดูภาพรวมรถกันก่อน ดูใต้ท้องโอ้โหทำเป็นลายคาร์บอนมาให้ด้วย สวยกว่าที่คิด ลายเคปล่าคาร์บอนบนหลังคานี่คือแบบลายละเอียดมากโอเคเลยอ่ะ เป็นไดคาร์บอนสีจะด้านๆครับ ตัวรถสีดำด้านนะครับ ตัดฟ้าสวยมากสวยมากไฟเป็น กระจก แยกชิ้นครับด้านหลัง นี่ ท่อ เอางานละเอียด ดูไปดูมา ดูยางครับดูยางถึงเบี้ยว ยางไม่สวยยางเบี้ยวมากครั้งนี้เละเทะเลย แต่แม็กสีบลอนด์ครับบลอนด์เงินโอเคอยู่โอเคเลย ดิสเบรกด้านใน แยกชิ้นมาให้นะฮะ เหมือนจะไม่หมุนตามเนาะโอเค กระจกข้าง detail สวยงามเครื่อง ไม่ได้เลย วิงนี่ติดโอ้ตัวคาร์บอนสวยเนียบเลย ดู ด้านหน้า ลงสีค่อนข้างจะโอเคเลยนะเนียบครับโอเคเดี๋ยวแกะตัวรถเลย จัดไปค่ะ ซื้อมา งัดอยู่แล้วผมอะ แน่น โอ้โห ไขไม่ออกแป๊บนึงนะ กลับมาแล้วแน่นมาก ต้องข้อแข็งจริงครับแน่นจริงแน่นแน่นมากเลย โอเค น็อตตัวนิดเดียวเอง สั้นแค่นี้ ไขมันแน่นมาก ออกมาเลย ปึ๊บ โอ้โห แวบแรกสะใจมากเบาะทาสีมาข้างเดียว What มันเป็นอย่างเงี้ยเนี้ยดีไซน์มันอะ อะไรวะเนี้ย โอเคน่าจะเป็นอย่างงี้มั้ง ให้มันมีน้ำหนักมันดีอะท้องมันเป็นเหล็ก ท้องเหล็กเหรอเดี๋ยวนะครับ งัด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  เฮ้ยท้องเหล็กโอ้ โอเคเดี๋ยวดูวัสดุหนึ่ง อ๋อคุ้มค่าสุดๆ ตัวนี้พลาสติกตัวไป พลาสติกนะครับ ดูตัวรถ สวยอ่ะมิติคมมากอ่ะไม่กล้าทำสีแล้วมั้งเนี่ย สวยจริงสวยจริงคุ้ม interior โอ้ detail สวยงามพวงมาลัย เครื่องยนต์แบบนี้มีเท่านี้ แต่ detail ดีเลยอะ เบรกก็ทั่วไปครับประมาณนี้ ดิสเบรกแยกออกมา โทษทีหลุดเฟรม ล้อหลังล้อหน้าล้อไปไหนคู่หนึ่ง ยางนี่ไม่ไหวจริง โอ้โห แม็กดูมิติแม็กครับมิติแม็กดีนะ ดีเลย โอเคมาดู body ข้างในกัน กระจก โอ้มีกระจกมองหลังด้วย โอ้โห นี่ราคาไม่ได้แพงครับคันนี้ แต่ไม่มีใบปัดน้ำฝนนะครับไม่ได้แยก เอ้ยเดี๋ยวนะแยกมีใบปัดน้ำฝนด้วย โอเคคิดว่าหล่อชิ้นเดียวกัน แล้วก็ เดี๋ยวนะกระจกมองข้าง กระจกมองข้างเหมือน มาเป็นชิ้นเดียวกับ body ฮะ น่าจะเป็นชิ้นเดียวกันดูแข็งแรงดี ไม่กล้างัดเลยเดี๋ยวหลุด โอ้โห เหล็กหนาหนาสวยสวยมากมิติรถดีมากโอเคครับประมาณนี้เดี๋ยว ดูสีกันซะก่อน ใครพีไว้ยินดีด้วย โอเคครับเดี๋ยวไปดูภาพอินเสิร์ตภาพสวยๆนะครับผม ครับสรุป ไอ้เจ้า Bugatti คันนี้นะครับผมคิดว่ามันโอเคสวยงาม น่ามาสะสมนะถ้าเกิดจะมาต่อยอดอย่างผมที่จะเอามาตัดเอามาแต่งเนี่ยผมว่าคิดว่าเพิ่ม detail น่าจะสวยเลย ได้ท้องเหล็กด้วยน้ำหนักดีมาก โอเคประมาณนี้ครับ แล้วสุดท้ายนี้เพื่อนๆอยากให้ผมรีวิว คันไหนหรือแบบอยากซื้อคันไหนแล้วมันแบบยังตัดสินใจไม่ได้ลองบอกมาเดี๋ยวผมพยายามจะหามาให้ครับ ตอนนี้พันธมิตรพอมีอยู่เดี๋ยวจะขอยืมมาให้อาจจะไม่ซื้อทุกคันนะครับเดี๋ยวจะขอยืมมารีวิวให้ดูแล้วก็จะได้ตัดสินใจกันง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกันว่าจะเอาคันไหนมาให้เพื่อนๆดูกัน แล้วก็สุดท้ายก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้เป็นกำลังใจผมสักนิดนึงแล้วเจอกันครับคลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้วครับ
Kick.